สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStyles นะคะ เราพาเพื่อนๆ FC มา ชมบรรยากาศสดชื่น ใต้สะพานดาวนะคะเพื่อน เราจะมา ดูรถไฟ ลอดสะพานดาวปี 2566 นะคะ ขณะนี้รถไฟ กำลังมาแล้วนะคะ FC นะคะ วันนี้วันอังคาร ที่ 20 มิถุนายน 2566 นะคะ เราพาเพื่อนๆ FC มา ชมบรรยากาศ รับอากาศบริเวณสะพานดาวนะคะ FC ก็จะเป็นขบวนรถเร็ว เห็นไหม FC ไฟ ไปอุบลราชธานีนะคะ FC โน่นยาวไปนู่นแล้วนะคะ อันนี้ก็เราก็อยู่ใต้สะพานดาวนะคะ สะพานดาวเป็นสะพาน สร้างเมื่อไม่นานนะคะ FC ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานคู่เป็นสะพานลอยนะคะ สร้างให้กับข้ามทางรถไฟเพราะสมัยแต่ก่อน บริเวณตรงนี้ จะมี ผู้ก่อการร้ายชุกชุมนะคะเพื่อนแถวนี้นะคะ ก็เป็นทางเปลี่ยวนะคะแล้วก็อันตรายสำหรับ คนเดินทางนะคะก็เลยสร้างสะพานขึ้นแล้วก็มีอุบัติเหตุเกิดบ่อยนะคะที่ตรงนี้ แต่ก่อน สะพานตรงนี้ชื่อห้วยดำนะคะเพื่อน ก็เปลี่ยนจากสีดำก็เลยใช้ชื่อเป็นสะพานดาวนะคะ ก็เล่าเรื่องจากคนก่อนๆเล่าให้ฟังนะคะ บรรยากาศสะพานดาวตอนนี้ก็สดชื่นนะคะเพื่อน เราให้ดูนะคะ ก็ อากาศสดชื่นดีนะคะ นกเยอะแยะเลย เราก็จอดรถอยู่ใต้สะพานนะคะเพื่อนๆ FC ไม่รู้ว่าจะไปไหน พามาชมบรรยากาศสะพานดาวกันนะคะ สะพานดาวเปิด ดูเหมือนจะเปิด ยังเปิดใช้ได้ไม่นานนะคะ ก็เป็นสะพานคู่นะคะ ข้ามไปหมอกวนนะคะเพื่อน FC ฝั่งนี้ไปนะคะเดี๋ยวเราให้ดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูฝั่งมาจากทางฝั่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านู้นไปฝั่งทิศใต้นะคะ FC นะคะ ไปฝั่งทิศใต้ ก็จะเป็นสะพานคู่นะคะ เป็นสะพานแรกของจังหวัดสุรินทร์นะคะสะพานดาวที่เป็นสะพานคู่ แบบนี้นะคะ ตอนกลางคืนเปิดไฟจะสวยมากเลยนะคะ สะพานดาว เดี๋ยวเราจะให้ดูฝั่งนู้นนะคะ อันนี้จะเป็นฝั่งทิศเหนือนะคะ ฝั่งทิศเหนือที่มานะคะ ก็จะเป็นสะพานคู่อันนี้ ถ้าเรายืนฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ซ้ายนะคะซ้ายมือก็จะเป็น ทางลงนะคะขวามือก็จะเป็นทางขึ้นนะคะเส้นนี้ เส้นสะพานดาวออกไป โรงพยาบาลนะคะเป็นทางเลี่ยงเมืองนะคะใช้เวลาที่จราจรติดขัดนะคะเพื่อนก็จะใช้เส้นทางเลี่ยงเมืองนะคะออกมาฝั่งนี้นะคะเพื่อน FC ในการเดินทาง จราจรติดขัดนะคะ แต่ก่อนก็จะเป็น ถนนดำธรรมดานะคะเพื่อนก็ยังไม่ได้สร้างสะพานขึ้นนะคะก็จะเป็น ทางธรรมดาที่ผ่านไป เข้า โรงพยาบาลสุรินทร์นะคะตรงนี้จะไปโรงพยาบาลสุรินทร์ได้ง่ายที่สุด โดยที่ไม่ รถไม่ติดนะคะฝั่งนี้นะคะก็จะออกไปสนามแสดงช้างนะคะเพื่อน แบบนี้นะคะสุดเลยออกไปนอกเลยแล้วก็ไปเส้นอำเภอสังขะได้นะคะเพื่อน ฝั่งนี้นะคะก็จะส่วนมากก็จะใช้ถนนเลี่ยงเมืองนะคะเวลาที่ รถติดหรือว่าออกข้างนอกนะคะเพื่อนที่ถนนเส้นนี้นะคะ ก็จะมีทั้งขาขึ้นแล้วก็แต่ก่อนมันจะมีทางเลนเดียวเนาะ เดี๋ยวนี้ก็เป็นสองเลนนะคะก็เลยไปมาได้สะดวกนะคะ แต่ก่อนแอดเดินทางยังไม่มีสะพานดาวก็ไปเส้นนี้ก็จะมีเส้นทางเดียวนะคะวิ่งไป สุรินทร์ไปโรงพยาบาลนะคะก็จะออกเส้นทางนี้นะคะ ขับรถแต่ก่อนเปลี่ยวมากนะคะ FC ก็จะดูน่ากลัวนะแต่ก่อน เคยมานะคะเพราะว่า สามีป่วย ต้องกลับนะคะกลับ ทุกคืนนะคะกลับตี 4ทุกคืนก็ต้องไปขายของนะคะเพื่อน เดินทางคนเดียวนะคะตี 3ตี 4เส้นนี้จะน่ากลัวนะคะ ถ้าเราน่ากลัวเราก็ออกเส้นนอกนะคะเพื่อนเส้นใน เส้นนี้จะน่ากลัวแต่เดี๋ยวนี้ ไม่น่ากลัวแล้วนะคะก็ ดู ปลอดภัยมากกว่านะคะเพราะว่า ไฟจะสว่างหมดเลยนะคะอันนี้ก็คือ ใต้สะพานดาวนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพข้างหน้านิดหนึ่งนะคะ ค่ะเพื่อนๆบรรยากาศตรงนี้เสียงนกร้องและงมเลยนะคะ FC นะคะ เดี๋ยวเรารอรถด่วนที่จะมาจากอุบล ลอดสะพานอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ8 นาฬิกาเศษๆ เรารอได้หรือเปล่านะคะเพราะว่ารอนานมากนะคะ FC บรรยากาศตรงนี้นะคะหนูนก ข้ามไปตรงที่เห็นอยู่ชุมชนนั้นก็จะเป็นหมอกวนนะคะเพื่อนนะคะชุมชนหมอกวนนะคะ ก็จะออกไปทางนี้ ลงจากสะพานดาวก็จะเป็น ชุมชนหมอกวนนะคะ FC ก็มาแนะนำสะพานดาวนะคะเพื่อนสะพานดาวปี 2566 นะคะแล้วก็ชมรถไฟ ลอดสะพานนะคะเพื่อน FC ค่ะเพื่อนเรามาชมผีเสื้อนะคะ บรรยากาศนู่นนะคะ ผีเสื้อเยอะเลยนะคะ FC นู่น เห็นไหมคะ ฝูงผีเสื้อนะคะ เราก็เลยลงมานะคะ FC นี่ นู่นนะคะผีเสื้อนะคะเพื่อน ไปแล้วผีเสื้อไปแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นคลอง ใต้สะพานดาวนะคะเพื่อนๆ FC คลองไปถึงนู่นเลยนะคะ บรรยากาศแถวนี้ก็ สดชื่นดีนะคะ เดินมาผีเสื้อหายหมดแล้วสิ ชมบรรยากาศนู่นมีนกนะคะนกเยอะแยะเลยนะคะแถวนี้ บิน นะคะนู่น เนี่ยผีเสื้อสีขาวนะคะ ไปแล้วไปแล้วนะคะ ค่ะเพื่อนๆ FC เราก็พาชมบรรยากาศใต้สะพานดาวนะคะ ฝั่ง ทางทิศเหนือนะคะ ตอนนี้เราข้ามมา ฝั่ง หมอกวนแล้วนะคะ FC นะคะ เรามาเก็บบรรยากาศภาพตรงนี้นะคะ นี่คือที่ลงมาจากฝั่งนู้นนะคะ มาจากทางทิศเหนือมา หมอกวนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปที่เดิมนะคะเพื่อนเราขี่รถกลับมาถ่ายบรรยากาศให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะอ้อมลอดสะพานดาวไปนะคะ แล้วก็ไปขึ้นฝั่งนู้นนะคะเพื่อน FC นะคะ นี่ก็ บริเวณสะพานดาวฝั่งทิศใต้นะคะเพื่อนเก็บบรรยากาศให้กับ FC ได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นนะคะ เรามาคนเดียวไม่สามารถจอดถ่ายที่สะพานนะคะ เพราะว่าอันตรายเขาห้ามจอดรถบนสะพานนะคะ เราก็เลยจอดไม่ได้นะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นกันนะคะ เพื่อนเราก็อ้อมมาฝั่ง สะพานดาวฝั่งนี้นะคะแล้วเราจะข้ามไปฝั่งนู้นเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesนะคะ ก็พาเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านมาชมบรรยากาศสะพานดาวนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะเพื่อน FC เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ก็คงจะ พอจะถูกใจนะคะ ในคลิปของเราไม่มากก็น้อยนะคะเพื่อน FC ค่ะเพื่อนๆ FC เราก็ข้ามมาจนถึงฝั่งนี้แล้วนะคะ บรรยากาศสอง ฝั่งสะพานดาวนะคะ แล้วก็ใต้สะพานดาว แล้วก็ทางขึ้นทางลงสะพานดาวนะคะ ให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ก็คงจะถูกใจในคลิปของเราไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดเราก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ ที่เข้ามาชมช่องของเราเราก็ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะ เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStylesของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วเราจะพาไปชมที่ใหม่ๆต่อๆไปนะคะ คลิปนี้ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ